สวัสดีครับตินะครับ เนื่องจากมีพวก haters พยายามปั่นเหลือเกินว่า MCU ของ Marvel Studios กำลังอยู่ในช่วงขาลง ผมเลยนำข้อมูลมาโต้แย้งว่าไม่จริงเลย ให้ผู้ชมฟังกันนะครับ และถ้าจะหาสาเหตุที่ทีมงาน Marvel หรือเควินไฟกี้ตัดสินใจผิดพลาด ผมว่ามีแค่อย่างเดียว ไว้เฉลยในช่วงท้ายนะครับ อย่างแรก ถ้า Marvel อยู่ในช่วงขาลงจริง ตามที่พวก haters ส่วนหนึ่งชอบพูดว่า MCU มันจบไปตั้งแต่ Endgame แล้ว ภาพยนตร์ตั้งแต่เฟส 4 เป็นต้นมา ต้องทำรายได้น้อยมาก จนขาดทุนติดต่อกัน 6 เรื่องติด เหมือนฝั่ง DC ก่อนหน้านี้นะครับ Black Adam Shazam Fury of the Gods The Flash Blue Beetle Aquaman and the Lost Kingdom และ Joker Folie à Deux ผมไม่นับ Wonder Woman 1984 กับ The Suicide Squad นะครับ เพราะมันฉายในโรงหนังพร้อมกับช่อง Max โดยหนังทั้ง 6 เรื่องของ DC นี้ เรื่องที่ทำเงินทั่วโลกสูงสุดคือ Aquaman ภาค 2 ซึ่งทำได้แค่ 440 ล้านเหรียญเท่านั้น แบบนี้สิครับ ถึงเรียกว่าอยู่ในช่วงขาลงได้อย่างเต็มปากทำให้ต้อง reboot ใหม่ แต่หนังเฟส 4 ของ MCU 7 เรื่อง มีแค่เรื่องเดียวที่ทำได้ไม่ถึง 2 เท่าของทุนสร้าง นั่นคือ Black Widow ซึ่งทำไปเพียง 380 ล้านเหรียญทั่วโลก แต่มันยังไม่ได้รวมรายได้จากบริการแบบ Premier Access ที่ตอนนั้นช่อง Disney Plus ให้สมาชิกดูแบบเสียตังค์ที่บ้านได้นะครับ นี่จึงเป็นสาเหตุหลักที่พวก haters พยายามรวมค่าการตลาดเข้าไปในหนัง Marvel เพื่อด้อยค่าหนัง Marvel ให้มีจำนวนขาดทุนเท่ากับฝั่ง DC โดยเฉพาะสื่อเอียงข้างอย่างนายแอนโทนี ดาเลสซานโดจาก Deadline ที่ริเริ่มเอาค่าการตลาดมาด้อยค่าหนัง Marvel แต่พอหนัง Black Adam ทำรายได้ไม่เข้าเป้า เขากลับเอาค่า Home Entertainment ในรูปแบบต่างๆ และค่าสตรีมมิ่งมารวมกับรายได้แบบหน้าตาเฉย เพื่อสรุปว่า Black Adam ได้กำไร จนค้านสายตาชาวโลกในเวลานั้น แต่สุดท้ายทาง Warner Brothers ออกมายอมรับในปีนี้เองว่า Black Adam ขาดทุน ผมว่าที่ Warner เพิ่งออกมายอมรับเอาป่านนี้ คงเป็นเพราะเห็นว่าหนังซูเปอร์แมนทำผลงานได้น่าพอใจ ในขณะที่หนังเฟส 4 ของ Marvel ยังทำรายได้มหาศาลอีก 3 เรื่องได้แก่ Doctor Strange in the Multiverse of Madness ทำได้ 956 ล้านเหรียญทั่วโลก Thor Love and Thunder ทำได้ 761 ล้าน และ Black Panther Wakanda Forever ทำได้ 859 ล้าน นี่ยังไม่รวม Spider-Man No Way Home ที่ทำได้ 1,921 ล้าน ซึ่งแม้ลิขสิทธิ์จะเป็นของ Sony Pictures แต่ผลิตโดย Marvel Studios เหมือนกันนะครับ และต้องแบ่งรายได้ 25%ให้ Disney ด้วย ส่วนหนังเฟส 5 ทั้ง 6 เรื่อง มีเพียงเรื่องเดียวเช่นกัน ที่ทำได้ไม่ถึง 2 เท่าของทุนสร้าง นั่นคือเรื่อง The Marvels ซึ่งตอนที่ฉายในโรงหนังเกิดปัญหาเรื่องปาเลสไตน์ขึ้นมาพอดี ด้วยเหตุผลเดียวกัน จึงทำให้เจมส์กันรีบถอดบัสเซมยูซุฟนักแสดงชาวอิสลาม ออกจากหนังซูเปอร์แมนเพื่อตัดปัญหานี้ทันที นอกจากนั้นหนังเฟส 5 อย่าง Guardians of the Galaxy Volume 3 ยังทำรายได้ทั่วโลกไป 846 ล้านเหรียญ และ Deadpool and Wolverine ทำไป 1,338 ล้าน กลายเป็นหนัง Rated R ที่ทำรายได้สูงสุดในโลก แม้แต่หนัง 2 เรื่องล่าสุดอย่าง Captain America Brave New World กับ Thunderbolts ยังทำได้เกิน 2 เท่าของรายได้ทั้งคู่ แต่แน่นอนว่าพวก haters พยายามเอาค่าการตลาดมาคิด เพื่อยัดเยียดหนัง 2 เรื่องนี้ขาดทุนให้ได้ แต่พอเป็นหนังซูเปอร์แมนกลับไม่เอาค่าการตลาดมาคิดรวมกันซะอย่างนั้น แปลกดีนะครับ มีบางคนบอกนะครับว่าที่หนัง Deadpool 3ทำเงินได้เยอะ เพราะมันใส่ความเป็น fan service nostalgia และ cameo เข้าไปมากมาย ขอโทษนะครับ ทีม Justice Gang ในหนังซูเปอร์แมนมันไม่ใช่ fan service nostalgia หรือ cameo เลยหรอครับ สรุปคือถ้าเป็นหนังซูเปอร์แมนทำได้ แต่หนัง Marvel ห้ามทำว่างั้น มันเหมือนพวกฮูลิแกนฟุตบอลนั่นแหละครับ ถ้าเป็นทีมที่ตัวเองเชียร์จะเล่นตุกติก เล่นนอกเกม ใช้ความรุนแรงเกินเหตุ หรือพุ่งล้มเอาจุดโทษ พวกเขาจะแกล้งทำเป็นไม่เห็น แต่ถ้าเป็นทีมคู่แข่งทำบ้าง กลับโวยวายจนเป็นเรื่องใหญ่โต ลองคิดดูนะครับว่าถ้าหนังซูเปอร์แมนของเจมส์กันไม่มีทีม Justice Gang อยู่ในเรื่อง มันจะทำเงินได้เท่านี้หรือเปล่า ในขณะที่หนัง Man of Steel ของแซ็ก สไนเดอร์กลับทำเงินทั่วโลกได้มากกว่า ทั้งที่มันเป็นหนังเดี่ยวของซูเปอร์แมนที่อยู่ได้ด้วยตัวละครจากเรื่องซูเปอร์แมนเท่านั้น ไม่ใช่ซูเปอร์แมน and Justice Gang ของเจมส์กัน อีกอย่างความนิยมในตัวละครซูเปอร์แมนในหมู่แฟน DC เป็นรองแค่แบทแมนเท่านั้นนะครับ และมีบางครั้งแซงแบทแมนขึ้นเป็นอันดับที่ 1 ด้วยซ้ำ จึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมซูเปอร์แมนถึงทำเงินในอเมริกาเหนือได้เยอะมาก แต่ในต่างประเทศดูเหมือนว่ามันจะไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่นะครับ ในขณะที่ตัวละครแซมวิลสันหรือสมาชิกในทีม Thunderbolts หรือทีม Fantastic Four กลับไม่ติด Top 10 อันดับตัวละครยอดนิยมฝั่ง Marvel เลยนะครับ บางคนไม่ติด Top 30 เลยด้วยซ้ำ โดยเฉพาะสมาชิกในทีม F4 ที่ไม่มีใครติด Top 100 สักคน ใครอยากเห็นข้อมูลนี้กับตา ผมได้ให้ลิงก์ไว้ช่อง description แล้วนะครับ มีฝั่ง DC ให้เปรียบเทียบด้วย โดยผมเลือกเว็บที่เปิดให้ผู้ชมเข้าไปโหวตได้เท่านั้นนะครับ ไม่เอาเว็บที่สื่อจัดอันดับเอง เพราะมันไม่ได้สะท้อนความนิยมที่แท้จริงของผู้ชม แต่อันดับอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับ เพราะมันให้โหวตแบบเรียลไทม์หรือใครจะใช้ยอดดูจากเรื่องย่อแอนิเมชันในช่องผม เพื่อดูความนิยมในตัวละครก็ได้ และจะเห็นชัดว่า Spider-Man กับ Avengers มียอดดูทิ้งห่างจากเรื่องอื่นมาก ซึ่งผมให้ Playlist ไว้ในช่อง Description แล้วเช่นกัน สรุปคือหนัง 13 เรื่องของเฟส 4 และ 5 มีขาดทุนแค่ 2 เรื่อง ได้พันล้าน 2 เรื่อง และทำรายได้ถล่มทลายอีก 4 เรื่อง นอกนั้นยังทำได้เกิน 2 เท่าของทุนสร้างทั้งหมด กลับบอกว่า Marvel อยู่ในช่วงขาลง ใช้อะไรคิดครับเนี่ย ความอคติกับความลำเอียงใช่ไหม และหนังทำเงินทั้ง 6 เรื่อง เห็นได้ชัดว่าเป็นตัวละครดังหมดเลย ทั้ง Spider-Man Doctor Strange Thor Black Panther Deadpool และ Wolverine หรือแม้แต่ทีม Guardians ที่แต่ละภาคทำเกิน 770 ล้านเหรียญกันหมด จะบอกว่าพวกเขาไม่ดัง เหมือนตอนที่เปิดตัวภาคแรก คงไม่ได้แล้วล่ะครับ ดังนั้นการเอารายได้ของซูเปอร์แมนที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับที่ 2 ของค่าย DC เป็นอย่างน้อย มาเทียบกับหนัง Marvel 3 เรื่องในปีนี้ ซึ่งมีตัวละครนำไม่ติดอันดับ Top 10 เลยสักคน ผมว่ามันดูเป็นคู่ชกที่ไม่สมศักดิ์ศรีเลยนะครับ ควรเอารายได้ของซูเปอร์แมนไปเทียบกับหนังตัวละครอันดับที่ 1 หรือ 2 ของค่าย Marvel อย่าง Spider-Man หรือ Deadpool ดีกว่าไหมครับ บางคนอาการหนักเลยนะครับ เอาซูเปอร์แมนมาเทียบกับ Iron Heart เพราะมันเหมือนเอาผู้ชายวัยฉกรรจ์เล่นกล้าม มาต่อยกับวัยรุ่นหญิงผิวดำ ผมว่ามันไม่ใช่พฤติกรรมของคนที่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่เลยนะครับ และลูกผู้ชายไม่ควรรังแกคนที่อ่อนแอกว่า โดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ บางคนบอกว่าที่หนัง Marvel 3 เรื่องในปีนี้ทำรายได้ไม่ค่อยมาก เพราะไม่ค่อยมีฉากต่อสู้ ขอโทษนะครับ เรื่อง The Incredible Hulk มีฉากต่อสู้ถล่มทลายตลอดทั้งเรื่อง แต่กลับทำรายได้ทั่วโลกเพียง 266 ล้านเหรียญ มากกว่าหนัง Hulk ภาคแรก ปี 2003 ที่ได้ 245 ล้านนิดเดียว แสดงว่ามันไม่ได้เป็นเพราะฉากต่อสู้แล้วล่ะครับ แต่เป็นความนิยมในตัวละครมากกว่า จึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไม Marvel ถึงไม่ยอมทำหนังเดี่ยว Hulk อีกเลย ทั้งที่ได้ลิขสิทธิ์คืนมาแล้ว และผมอยากจะบอกว่าหนังภาคแรกของตัวละครใหม่หลายคนทำรายได้พอๆกับหนัง Marvel 3 เรื่องในปีนี้เลยครับ เช่น Thor ภาคแรกทำได้ 449 ล้านเหรียญทั่วโลก Captain America The First Avenger ทำได้ 370 ล้าน น้อยกว่า Brave New World และ Thunderbolts ด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่ช่วยยกระดับให้รายได้ของหนังแต่ละเรื่องอย่างชัดเจนคือ หนังรวมทีมอย่าง The Avengers เพราะหนัง Iron Man ภาค 3 ที่ฉายต่อจากมันทำเงินได้ถึง 1,266 ล้านเหรียญทั่วโลก หรือได้เกิน 2 เท่าของภาคที่ 2 เนื่องจากมันฉายต่อจาก The Avengers เลยทำให้ได้กระแสมาช่วยไว้เยอะ Thor The Dark World ได้เพิ่มเป็น 645 ล้าน Captain America The Winter Soldier ได้ 714 ล้าน หรือเกือบ 2 เท่าของภาคแรกเลย รวมถึง Guardians of the Galaxy ภาคแรกที่ได้ 773 ล้าน ซึ่งการที่มันฉายก่อนภาค Age of Ultron มีส่วนทำให้ผู้ชมเข้าไปดูเพิ่มขึ้น เพราะตอนนั้นมีหลายคนคิดว่าพวกเขาจะอยู่ในหนัง Avengers ด้วย แต่มีตัวละครที่ดันไม่ค่อยขึ้นเช่นกัน นั่นคือ Ant-Man ผมว่ามันอาจเป็นเพราะตัวละครนี้ มันดูไม่เท่เหมือน The Hulk นั่นแหละครับ แม้แต่ตัวละครจากค่ายอื่นอย่าง Hellboy ก็ประสบชะตากรรมเดียวกัน ทั้งที่ภาค The Golden Army สนุกมากเลยนะครับ แต่สุดท้ายขาดทุน อย่างไรก็ตาม ผมเชื่อว่าถ้าพวกเขาใส่ cameo ชื่อดัง เช่น Spider-Man Deadpool หรือ Wolverine ลงไปในหนังเดี่ยว Ant-Man หรือ The Hulk อาจมีผู้ชมเพิ่มขึ้นเยอะเลยก็ได้ครับ เพราะถ้าสูตรโกงของหนัง Jurassic World คือพวกไดโนเสาร์ผมว่าสูตรโกงของหนังแนวซูเปอร์ฮีโร่คือ cameo ชื่อดัง แต่ถ้าคิดบทหนังที่สมเหตุสมผลไม่ได้ คงใส่ cameo เข้าไปมั่วซั่วไม่ได้เช่นกัน ฟังมาถึงตรงนี้คงเข้าใจแล้วนะครับว่า ตั้งแต่เริ่มเฟส 4 เป็นต้นมา Marvel ตัดสินใจพลาดตรงไหน ไม่ใช่เพราะพวกเขาเล่นประเด็น Multiverse อย่างที่หลายคนพูดกัน แต่เป็นเพราะว่าพวกเขาไม่ยอมทำหนังรวมทีมอย่าง Avengers คั่นทุกเฟสเหมือน Infinity Saga นั่นแหละครับ เพราะถ้าพวกเขาทำตัวละครจากหนังหรือซีรีส์ที่ดูกระจัดกระจาย จะถูกนำมารวมกันไว้เป็นหนึ่งเดียว ในหนัง Avengers บางคนชอบอ้างว่าเป็นเพราะ Marvel ทำซีรีส์ออกมาเยอะเกินไป เลยตามดูไม่ทัน ขอเถียงนะครับ เพราะใน saga ที่แล้ว หลายคนก็ไม่ได้ดูหนัง Marvel ทุกเรื่องเหมือนตอนนี้เลยครับ ส่วนใหญ่เลือกดูเฉพาะตัวละครที่ชอบกันทั้งนั้น ลืมไปแล้วหรอครับว่า ตอนนั้นก็มีคนถามอยู่ตลอดเวลาว่า ถ้าจะดูหนังเรื่องนี้ ต้องดูเรื่องไหนมาก่อนอยู่เป็นประจำ มันต่างจากตอนนี้ตรงไหนหรอครับ แต่พอ Marvel ไม่ยอมทำหนังรวมทีม Avengers ออกมารวมใจแฟนคลับ ผลเลยเป็นอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ เรียกว่า saga ที่แล้วมีหนัง Avengers มาคั่นทุกเฟส แต่ saga นี้กลับมีหนัง Avengers ตอนเฟส 6 เลย แถมยังทำซีรีส์ของตัวละครประกอบใน Marvel Comics ออกมาเยอะมาก ทั้งเรื่อง Hawkeye Miss Marvel She-Hulk Attorney at Law Secret Invasion ที่เปลี่ยนให้ Nick Fury เป็นตัวเอก Echo หรือ Iron Heart ตัวละครเหล่านี้ไม่ได้เลวร้ายนะครับ แต่ต้องยอมรับว่าคนส่วนใหญ่ไม่สนใจพวกมันเท่าไหร่ แต่ถ้าเปลี่ยนมาทำซีรีส์ของตัวละครยอดนิยม หรือคนที่มีพลังน่าสนใจอย่างโลกิ วันด้า มูนไนท์ แดร์เดวิล หรือแม้แต่อากาตาต่อ ผมว่าเสียงบ่นจะเงียบกันไปเองครับ ดังนั้นผมเชื่อว่าถ้าหนัง Avengers Doomsday เข้าฉายเมื่อไหร่ กระแสความนิยมของ Marvel จะกลับมาอย่างแน่นอน ไม่ต้องรอให้ถึง Doomsday หรอกครับ แค่เห็นกระแสจากหนังเรื่อง Spider-Man Brand New Day ในตอนนี้ ผมค่อนข้างมั่นใจแล้วว่า MCU จะกลับมาเป็นกระแสหลักได้เหมือนเดิม เพราะคนส่วนใหญ่อยากดูตัวละครดังกันทั้งนั้นแหละครับ หวังว่าหนังที่ฉายก่อนภาค Secret Wars จะเป็นเรื่องหมอแปลกภาค 3 ตามข่าวลือนะครับ เพราะมันจะทำให้ Marvel รักษากระแสความนิยมได้อย่างต่อเนื่อง จนจบ Multiverse Saga ได้อย่างแน่นอน และถ้าหลังจากนั้นตัวละครหลักของ Marvel เป็นพวก Mutant ทีมซูเปอร์ฮีโร่แนวเหนือธรรมชาติ และทีมในอวกาศตามข่าวลือ ผมว่า Marvel จะยิ่งดังกว่าเดิมด้วยครับ และตราบใดที่ดิสนีย์กับ Marvel ยังไม่ยอมหยุดสร้างหนังหรือซีรีส์ MCU มันจะเสื่อมความนิยมลงได้ยังไงครับ ยกเว้นกรณีเดียวคือดิสนีย์หาคนมาแทนเควินเฟกี้ไม่ได้ ตอนที่เขาวางมือแล้ว มีเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์ฝั่ง DC ให้ฟังกันด้วย ซึ่งผมเชื่อว่าพวกเขาจะประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง เพราะเห็นแผนการของเจมส์กันแล้ว มันแทบจะทำตาม Marvel หมดเลยครับ รอฟังกันนะครับ สวัสดีครับ